ราศีกุมภ์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายออกจากภพวินาศไปกุมกับลัคนาราศีเกิดของคุณตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ สุภะก็หมายถึงความสุขความเจริญ และเมื่อดาวศุกร์นะคะ โคจรมาทับลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ ก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นอุจจาวิราช เมื่อดาวศุกร์โคจรทับตัวก็ย่อมหนุนส่งให้เจ้าชะตาประสบความโชคดี มีความสุข มีความเจริญมากขึ้น จากนี้ต่อไปนะคะ ชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสบายใจไม่เครียดเหมือนที่ผ่านมา และหลังจากวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะนะคะ ภพการเงินของคุณในราศีมีน และจะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุดด้วย อุดก็หมายถึงสูงส่งนะคะ ดังนั้นคุณก็จะมีดาวสุภเคราะห์นะคะ ถึง2ดวงที่โคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ ก็ย่อมหนุนส่งให้การเงินของคุณนะคะ มีความราบรื่น หรือมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวที่เข้มแข็งอยู่แล้ว ยิ่งได้พลังงานจากดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ดาวพันธุมาโคจรสถิตอยู่ก็ยิ่งทำให้เจ้าชะตา จะโดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ หลายคนอาจจะได้เงินทองได้หลักทรัพย์จากผู้ใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ อาจจะได้บ้านใหม่หรือรถใหม่ก็ได้ค่ะ ภาพรวมดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนแห่งความมั่งคั่ง แต่มันก็อาจจะมีจุดเสียอยู่บ้างนะคะ ในดวงชะตา ก็คือในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ช่วงนั้นดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะโคจรเป็นวินาศ ใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างกัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกเหงาบ้าง แต่พอดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายออกจากการเป็นวินาศในราศีมังกร ชีวิตของคุณก็จะกลับมาดีขึ้น แล้วก็คุณยังมีดาวพุธนะคะ ที่ไปอยู่ในราศีมังกรด้วย ดังนั้นช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องเพิ่มความรอบคอบในเรื่องของพวกเอกสารสัญญาต่างๆด้วย ดูในด้านการงานนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ เดือนนี้ไปโคจรในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ก็ย่อมส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรก คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่องานที่ทำ เบื่องานที่ต้องรับผิดชอบ และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากดาวอาทิตย์นะคะ ที่โคจรเสียในภพวินาศด้วย แต่พอหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ คุณก็จะกลับมามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น บางครั้งก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณ คนที่ทำธุรกิจก็จะมีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ส่วนใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานก็อาจจะได้สมหวังนะคะ ส่วนใครทำมาค้าขายครึ่งเดือนหลังไปนะคะ คุณก็จะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวจะค้าขายดีมีกำไรมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังพวกเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินการทอง โชคลาภ เพราะเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดนะคะ แล้วก็โคจรเป็นมหาอุดในเรือนการเงินของคุณด้วย ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของรายได้ มีโชคดีในเรื่องของลาภผล หลายคนมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาสู่ตัวมากขึ้น คุณจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น จะพบช่องทางในการหารายได้ได้มากกว่าเดิม และคุณเองก็ยังมีพระเกศนะคะ ย้ายมาอยู่ในเรือนสุภะโคจรเล็งไปยังดาวพระราหูดาวประจำตัวของคุณด้วย พระเกศนะคะเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลนะคะจะหนุนส่งให้เจ้าชะตามีโชคมีลาภได้เงินก้อนโต จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือในด้านการเงินด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ช่วงต้นเดือนนะคะไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ดาวปัตตนิดาวคู่ครองของคุณนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องอยู่ห่างไกลจากคนรักก็ได้ หรือบางครั้งนะคะ อาจจะมีเรื่องของความอึดอัดในความสัมพันธ์ แต่พอหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวคู่ครองจะไปโคจรร่วมกับดาวศุกร์โคจรทับลัคนา ความรักของคุณก็จะสมหวังจะราบรื่นมากขึ้น คุณก็จะมีโอกาสดีๆทางความรักเข้ามานะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ